สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้อยู่กับผมROM TTN และในวันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชม มาพบกับ 6 อันดับ คลิปถ่ายติดผี ตอนที่ 21 อันดับที่ 6 วันที่ 29 พฤศจิกายน พ.ศ. 2561 เวลา 6:13 น.กล้องวงจรปิดริมถนนแห่งหนึ่ง ได้เกิดสิ่งผิดปกติขึ้น ซึ่งโดยบริเวณในกล้อง เราจะสังเกตได้ว่า ไม่มีคนอยู่แถวนั้นเลย ถนนเส้นนี้เงียบและสงบมาก แต่ในท่ามกลางความเงียบสงบนี้เอง มันก็ได้มีเรื่องที่ชวนขนหัวลุกเกิดขึ้น ในจังหวะที่มีรถขับมา จู่ๆก็มีเงาสีดำปริศนา ปรากฏตัวออกมา แล้วก็ได้หายไป อันดับที่ 5 วันที่ 28 สิงหาคม พ.ศ. 2559 เวลา 5 ทุ่มครึ่ง กล้องวงจรปิดในห้องห้องหนึ่ง ได้มีชายกำลังนั่งดูทีวีอยู่ ซึ่งในช่วงแรกๆมันก็ดูปกติดีไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทันใดนั้นเอง มันก็ได้มีบุคคลปริศนา ได้ปรากฏตัวออกมาตรงบริเวณหน้าต่าง ซึ่งบุคคลปริศนานั้น ก็ได้เดินไปเดินมาอยู่นอกหน้าต่าง ซึ่งตอนแรก ชายที่ดูทีวีอยู่ เขาก็ไม่ได้รู้สึกตัวหรือเห็นบุคคลปริศนานั้นเลย แต่พอเวลาผ่านไปได้สักพัก เขาก็เริ่มสังเกตเห็น เขาจึงลุกออกจากเก้าอี้ และพยายามค่อยๆ เดินไปดูให้ชัดเจนอีกครั้งที่หน้าต่าง แต่ยังไม่ทันที่เขาจะเดินไปดู บุคคลปริศนา ก็ได้เดินย้อนกลับมาที่เดิม แล้วบุคคลปริศนานั้น จู่ๆก็ยืนนิ่งๆมองชายคนนั้น จึงทำให้เขารีบวิ่งหนีอย่างเร็ว แล้วหลังจากที่เขาวิ่งหนีไปได้ไม่นาน บุคคลปริศนานั้น ก็ได้จางหายไปอย่างลึกลับ ซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่ชวนขนหัวลุกเรื่องหนึ่งเลยทีเดียว อันดับที่ 4 คลิปนี้ถ่ายได้จากกล้องโทรศัพท์จากชายคนหนึ่ง ซึ่งเขาก็ได้ถ่ายให้เห็นกล้องวงจรปิด ด้านนอกบ้านของเขา และมัน ก็ได้มีสิ่งเหนือธรรมชาติเกิดขึ้น มันได้มีเงาสีดำปริศนา ได้เดินเข้ามาในบ้านของเขา และหลังจากนั้น เขาก็เดินไปที่นอกบ้าน พร้อมกับถือกล้องไปด้วย สิ่งที่เขาพบก็คือความว่างเปล่า ถ้าหากใครที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ ก็คงขนหัวลุกกันไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ อันดับที่ 3 วันที่ 8 สิงหาคม พ.ศ. 2559 เวลา 5:16 น.กล้องวงจรปิดบริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่ง ซึ่งมันมืดเอามากๆแล้วก็ได้มีชายคนหนึ่ง เดินออกมาจากความมืด ซึ่งในตอนแรกที่เขาเดินออกมา เขาเหมือนทำท่าเหมือนเห็นอะไรบางอย่าง แล้วเขาก็ทำท่าเหมือนกับคุยโทรศัพท์ แต่เขาก็ยังหันหน้าไปมองตรงจุดที่เขามองตอนแรก แต่สุดท้าย เขาก็ไม่ได้เดินไปดูเลย แล้วเขาก็เดินออกจากบ้านไป แต่หลังจากนั้นไม่นาน สิ่งที่เขามองตอนแรก ก็ปรากฏตัวออกมา สิ่งนั้นมีรูปร่างเป็นเงาสีขาว รูปร่างเหมือนมนุษย์กำลังเดินเข้าไปในบ้านที่ชายคนนั้นเพิ่งจะออกมา ซึ่งก็ยังหาคำตอบไม่ได้นะครับ ว่ามันคืออะไรกันแน่ อันดับที่ 2 คลิปนี้ ถ่ายได้ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในยามค่ำคืน ซึ่งคนถ่าย ก็กำลังเดินไปตามทางตามปกติ แต่พอเขาเดินไปได้สักพัก เขาก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ที่ดูน่ากลัวเป็นอย่างมาก มันดูเหมือนผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดเจ้าสาว มีลำตัวค่อนข้างสูง แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือ ผู้หญิงคนนั้น มีร่างกายที่จางเป็นอย่างมาก ซึ่งถ้าเป็นคนปกติ ก็ไม่น่าจะมีรูปร่างที่จางใสได้มากถึงขนาดนี้ หรือนี่ อาจจะเป็นดวงวิญญาณของหญิงสาว ที่เสียชีวิตในโรงพยาบาลแห่งนี้ ก็เป็นได้ อันดับที่ 1 ได้มีชายคนหนึ่ง ได้ลองดีเข้าไปสำรวจบนตึกร้างในเวลากลางวัน ซึ่งตัวคลิป ก็เริ่มถ่ายในตอนที่เขา กำลังขึ้นบันได แต่ในจังหวะที่เขาขึ้นได้อีกชั้นหนึ่ง เขาก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่าง เขาจึงซูมกล้องที่ตัวเองถ่ายอยู่ เพื่อที่จะได้เห็นอย่างชัดเจน ก็พบว่าสิ่งนั้น เป็นเงาสีดำ กำลังเดินขึ้นบันไดไปอีกชั้น เขาจึงหยุดถ่ายคลิปทันที หลังจากนั้น เราก็ไม่รู้เลยว่าเหตุการณ์หลังจากนั้น จะเป็นยังไงต่อ เราก็มิอาจทราบได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ ลองคลิปไหนกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ แล้วถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ